ก็สิขึ้นมาก็สิพอเนาะจ้ะเห็ดละโงก
หมานหมานมีแต่ดอกใหญ่
งามจ้ะมื้อนี้ ขึ้นมาก็มาพอเห็ดละโงกเลยจ้ะ อุ้ย งามคักพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ใจยากๆเด้อจ้ะพี่น้อง บ่าวตันมานำนะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งแดง สวัสดีจ้า พอพ่อกับสามมาหน้าคือเก่าเนาะจ้ะ พาพี่พาน้องมาขึ้นดอยสูงเลยจ้ะ ซอหามหาเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นดอยสูงแล้วจ้ะ ดูน้ำสามเด้อจ้ะว่าสิพ่อเฮ็ดหยังแน่เนาะจ้ะ ได้บ่ได้ก็ติดตามรับชมเด้อจ้ะ พอแล้วเด้อจ้ะ นี่บ้านสามเอิ้นเฮ็ดผึ้งแดงเด้อจ้ะ มันสีเน่าจังหน่อยต้องปาดเยอะๆนี่สามก็มาผู้เดียวเด้อจ้ะ มาทายเนาะจ้ะบ่าวตันก็บ่ได้มาทายให้เนาะจ้ะ นี่บ่าวตันบ่ว่างเนาะจ้ะ เฮ็ดผึ้งแดงจ้ะ เป็นกำลังใจให้สามเด้อจ้ะมื้อนี้สามทายผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีกระตุกแน่ละจ้ะ ค่ะพี่น้อง หน้าก็พ่อแล้วจ้ะพ่อเฮ็ดละโงกไข่ขาวเนาะจ้ะ ไข่ขาวกับไข่เหลือง
นี่ค่ะ
นี่พูน
นี่อีก นี่อีก เห็นไหม
ไข่เหลืองเด้อจ้ะ
แล้วตรงนี้
กับไข่มันนะจ้ะ
นี่นี่
มื้อนี้มือกล่องบ่มาสาวอามก็ได้ถ่ายผู้เดียวเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวอามเด้อค่ะ
อุ้ยแม่
งามเลยจ้ะ พออีกแล้วเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งแดงนะจ้ะ
ๆเฮ็ดผงอีหยังมุกสาวอามเอิ้นเฮ็ดผงแดง
สามเอิ้นเห็ดผึ้งแดง เอฟ เอ็น เอฟ ซี บอกเลยเด้อจ้ะเอิ้นเห็ดผึ้งหยังนะจ้ะแต่สามเอิ้นเห็ดผึ้งแดงนะจ้ะ ผึ้งอีกดอกหนึงจ้ะ กำลังเป็นจี้จีอยู่จ้ะ
ใส่กระแกงแซ่บแซ่บเด้
แกงหวาน จ้ะ ไทยอย่างยากอยู่จ้ะมื้อนี้ บ่าวตาลบ่มานำเนาะจ้ะเนาะสามก็ทายผู้เดียว จ้ะ หญ้าก็ขึ้นก่อนเนาะจ้ะ
พูด
อุ้ยได้
คนนี้
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ
ดอกบักงาม
ปูก็ได้เด้อจ้ะ
เปรี้ยวทางไหน
เฮ็ดเพิ่งอันนี้กินได้เยอะวะ
งามงามจ้ะ
นี่
ใช่
ไปเอาแน่ผุนไป
เฮ้ยงามคักเนาะ
แดงมาสองคน
อืมเราไปเอาไป
พุ่น
ปล่อยเลยจ้ะพี่น้อง แมนบ่แมนบ่หูเด้อจ้ะใส่กันเบิ่งเด้อจ้ะ เห็ดผึ่งแม่นเห็ดผึ่งแดงบ่เนาะจ้ะ เฮ้ยแม่นอีหลีจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ นี่สวยๆเลยค่ะ ใจอยากๆก็เด้อจ้ะพี่น้อง บาวตันมานำนะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งแดง หลังจอกแหล่ๆจักหน่อยละจ้ะ หลังต้นเห็ดผึ้งนี้มันสิออกสีแหล่ๆนะจ้ะ พอแล้วเด้อจ้ะ พอเห็ดละโงกแล้วจ้ะ ก็สิขึ้นมาก็สิพอนะจ้ะเห็ดละโงก
หมันหมันมีแต่ดอกใหญ่ๆ
งามจ้ะมื้อนี้ ขึ้นมาก็มาพอเห็ดละโงกเลยจ้ะ อุ้ย งามคักจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พออยู่แล้วเด้อจ้ะ เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ งามเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ พูนจ้ะดอกหนึ่ง เห็ดละโงก เห็ดละโงกสวยๆเลยค่ะ เห็ดละโงกงามๆเลยค่ะ พอแล้วจ้ะ เห็ดผงนกยูงดอกงามๆเลยจ้ะ
นี่แม่เขาฟ้านเห็นของห้างค่ะต้นนี้คุณ
งามคักเด้อจ้ะ
คุณเอาทำไม เก็บ
ถ่ายยากๆอยู่เด้อค่ะ สาวอามก็ได้ถ่ายเห็ด เป็นกำลังใจให้สาวอามเด้อจ้ะ
บ่บ่พอไหม
นกยูงสองดอกจ้ะ โอ้ยสามดอกพี่น้องพูนดอกหนึ่งจ้ะ แล้วก็เห็ดโอ้ยคุณเห็ดผึ้งขาใหญ่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยอยู่พุ่นจ้ะ ตามหักใส่วิธีหักเอาเด้อจ้ะ ถ่ายสามถ่ายยากจ้ะ พูนจ้ะอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาใหญ่ดอกหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ยดอกงามค่ะพี่น้อง โอ้ยอีกแล้วจ้ะ อุ้ยพี่น้อง มึงขาไปเนี่ย ตันจุลูอยู่จ้ะ อุ้ยตาสอนนะจ้ะ ปาด พุ่นน่ะ ให้ผึ่งขาใหญ่เด้อจ้ะ อุ้ย นี่ครับจ้ะ อุ้ยสองดอกก็เต็มตาสาวอาม เต็มตาสาวอามเลยจ้ะพี่น้อง ปาดพี่น้อง พ่อละจ้าพุ่นน่ะ
ตายตายตายยังวะ
อุ้ย เนี่ย ให้เผิงขายใหญ่ก็ไข่เห็ดละโงกไข่เหลืองจ้ะ
นั่งมันทายแล้วก็
เนี่ย อุ้ย เนี่ย มันใหญ่เลยจ้ะ โอ้ยเอาไข่เห็ดละโงกกัน ดอกเดียว ดอกเดียวกับเต็มตาแล้วจ้ะ คุณน่ะ
คนละอย่างซอยกินเลยกินได้ไม่ทัน
เฮ้ย ดอกใหญ่ๆจ้ะเห็ดผึ้งขาใหญ่นะจ้ะ
อะไร
โอ้ยจ้ะ อุ้ยคุณน่ะโอ้ยบางขาพุ่นเนี่ย ขางามๆจ้ะ เห็ดผึ้งขาใหญ่จ้ะ โอ้ยเบิ่งเสบียงสาอามเด้อจ้ะ ปล่อยเลยจ้า เห็ดผึ้งขาใหญ่ โอ้ยบางขาพุ่นเนี่ย เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ อุ้ย ดอกง่ายใหญ่จ้ะ พุ่นน่ะ ใหญ่ค่ะจ้ะ ปาดดอกเดียวนี่ไหมพี่น้อง พุ่นน่ะ ในละโงกไข่เหลืองจ้ะหมูหนึ่งจ้ะ หมูหนึ่งเลย มันบานสาวอามก็สิไว้เป็นเสื้อเด้อจ้ะสาวอามสิบ่เก็บเอา พากันได้สุขุสุคนเลยจ้ะ
ที่จะเห็ดมันปูเต็มนี่เหลืองเฮ้ย
เห็ดมันปู
นั่นเด้อ ปูทางนั้นเลย
คุณแม่อยู่ขาแม่ไหมข้างขาแม่ทั้งนี่ไหม นี่ไหมเห็นบ่นั่นนั่น
ดอกนี่แต่ดอกงามล่างง่ายๆแบบนี้กัน
แกงกระแสบเด้อจ้ะนี่เห็ดมันปู
มันเละมันเละอ่ะ
บางคนก็เอิ้นเห็ดมันปูบางคนก็เอิ้นแต่ว่าทางบ้านสาวอามเอิ้นเห็ดขมิ้นเด้อจ้ะ เห็ดนี่ เห็ดขมิ้น
ป้า
ไข่จ้ะ อืม อืม ก็ได้บ่เนาะจ้ะ แป๊ดพี่น้อง ไข่ ไปเด้อพี่น้อง เห็ดละโงกโอ้ยกว่าสิพ่อจ้ะกว่าสิพ่อเอาดอกนี้ก็เด้อจ้ะ ปั่นกันผู้ละดอกเด้อจ้ะกับหน้า ผู้ละหน้าก็เต็มตาแล้วจ้ะ อันนี้ไข่นี่สาวอามเด้อ อุ้ยงามคักจ้ะ อุ้ยพี่น้อง พอแล้วเด้อจ้ะ พอแล้วพอแล้ว เห็ดผึ่งนกยุงจ้ะ เห็ดผึ้งนกยุง คุณเห็ดผึ่งนกยุงจ้ะ มาเก็บมานะเก็บมา อุ้ยเป็นหมูเป็นหมูเลยจ้ะ ก็พุ่นอีกดอกนึงจ้ะ แห้งยางเขามาแห้งพอเด้อจ้ะ โอ้ยหล่นตาหล่นยังเลยจ้ะ พี่น้องพอไข่เห็ดลงไข่เหลืองจ้ะ
ไข่ขาว
ไข่ไข่ขาวโอ้ยขออภัยอะไรเด้อจ้ะบอกผิดแล้วล่ะสาวอาบตื่นเต้น ยังเป็นสายเลยจ้ะ อ้าวพูดนะ อันนี้ดอกบานหน้ากระเสียวอยู่เด้อแต่ว่าขันสาวอามเก็บสาวอามบ่เอาเด้อจ้ะดอกบาน
มันพันเยอะล่ำกับเบา
เพราะว่าสาวอามเสียวไว้เป็นเสื้อเนาะจ้ะ ปีหน้าปีไหนเข้ามาเขาก็สิได้เก็บอีก ไว้เป็นเสื้อมันจ้ะ เฮ็ดไว้เป็นเสื้อมัน
ไข่อีกสองลูก
ไข่อีกสองหน่วยจ้ะ เฮ้ย นี่จ้าคนเมืองเนาะจ้ะนี่ก็เป็นนี่สาวอามก็เป็นหลานเนาะจ้ะ พ่อก็เป็นเมืองแม่เป็นคนอีสานจ้ะ สามก็เลยบอกอีสานสามก็เลยย้ายมาอยู่ที่เหนือนะจ๊ะ ทางเหนือ
นี่อีกดอกหนึ่ง
จุ่มหนึ่งจ้ะ อุ้ยงามๆเลยจ้ะ บ่มีตาบ่มีหยังใส่ละจ้ะตาก็บ่มีใส่ละ <laughs> พี่น้อง เขายังเข้ามาข้างในยังพออะไรจ้ะ พี่น้อง สามพ่อให้เพิ่งขาใหญ่จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ พูนอีกดอกหนึ่งสองดอกจ้ะพี่น้อง ข้างในเพิ่นจ้ะ เบิ่งน้ำกันเด้อจ้ะ นี่จ้า เห็ดของขาใหญ่หมู่หนึ่งจ้ะ นี่เด้อค่ะ ถ้าอย่างอย่างจังน้อยเลยจ้ะเบาตาลมามาน้ำเนาะจ้ะเนาะ ว่าตาลบ่อยู่ ตามก็สิทายอย่างจังน้อยเลยจ้ะ ตาเต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็นี่เด้อผลงานของสาวอามบ้านนาจ้ะ จ้ะ นี่ตาสาวอามเด้อจ้ะ เห็ดผึ่งเขาใหญ่เห็ดผึ่งรวมละจ้ะ เห็ดละโงกก็ได้บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะมื้อนี้เห็ดละโงกก็เริ่มห่างแล้วจ้ะ นี่ก็ตาของแม่เด้อจ้ะ นี่ตาของหน้าบ้านมานสุคนเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวอามบ้านนาในเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาก็เนาะจ้ะพอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า ลงเมื่อแล้วจ้ะ สามลงเมื่อแล้วเด้อจ้ะ
ฝนก็ไล่
ฝนก็สิห้ำ
มีเข่า
ฝนไล่มาแล้วจ้ะพูน พี่น้อง
ลงดอยกับทุลักทุเลสั้นๆซะล่ะ
ฝนก็สิตก